กวนไข่ไว้แล้วทีนี้เราก็ไปทำเมนูแซ่บๆกัน ขอสารภาพว่าฉันช่วงนี้ติดส้มจี๊น อากาศฮ้อนกินอะไรก็ไม่ลำ เลยเตห่อส้มจี๊นมาทำเมนูนี้อร่อยดีค่ะทุกคน ขั้นตอนต่อมาเบิกตัวนางพญาหม้อข่างใบโปรด วอร์มกระทะให้ร้อนแตวน้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนก็โจกไข่ ปรับเป็นไฟอ่อนทีนี้ก็กวนต่อได้เลย พอไข่เริ่มเซ็ตตัวเขี่ยๆตีๆให้เป็นติ่นซะหน่อย ใช้กระทะจากครัวหลงน่านสามารถใช้น้ำมันน้อยได้ แต่ถ้าจะไม่ใส่นี่บ่ได้นะทุกคน เมนด้านบนกดสั่งไปใช้ ใช้ดีมากไม่ติดกระทะเลยค่ะ 10/10 ฮูดให้ดูแบบนี้กระทะดูดีน่าใช้ไหม กระทะร้อนเร็วร้อนไวกระจายความร้อนได้ดี ไข่สุกประมาณนี้เกยใส่จานพักไว้ ใช้หม้อข่างหรือกระทะใบเดิม เติมน้ำมันสำหรับผัดลงไปนิดหน่อย ใช้พริกแห้งไปเลยตำให้แหลวสูนกับหอมเตียม ใส่น้ำมันลงไปน้อยอารมณ์เหมือนคั่วหน่อย เริ่มส่งกลิ่นหอมแตวน้ำล้างครกลงไป แล้วราดน้ำซอสที่เตรียมเอาไว้ ใส่อะไรเท่าไหร่ฉันพิมพ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนวุ้นเส้นใช้มีดยับตัดเสียก่อน ป้องกันการหวานคอตอนกินเข้าไป ผัดจนวุ้นเส้นเริ่มใสแล้วค่อยใส่ส้มจี๊น หั่นเป็นติ่นๆพอดีคำ กวนสูนรวมกันแล้วทีนี้ก็โหมะไข่ กวนกุเลกุเลเท่านี้ก็เรียบร้อยใช้ได้ ได้มาอีกหนึ่งเมนูใหม่ทำง่ายๆค่ะทุกคน ขั้นตอนสุดท้ายเพิ่มความหอมซะหน่อยด้วยใบกะเพรา เมนูนี้บอกเลยทานกับข้าวอร่อยมาก อากาศร้อนๆแบบนี้ถ้ากินอะไรก็ไม่ลำ ลองทำตามกันดูเมนูนี้ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แซ่บทำง่ายอย่าลืมเซฟเก็บเอาไว้ ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยทานแบบนี้เลยก็เลิศ มีกระทะจากครัวหลงน่านไว้ใช้ติดครัวสักใบ ใช้ทำเมนูไหนก็สนุกสุขใจแฮปปี้